สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับส่องไกลสตอรี่นะครับวันนี้มาเร็วขึ้นเพราะว่ามันมีเกมตอนเย็นนะครับซึ่งคลิปนี้ลงประมาณ 4-5 โมงเย็นก็ น่าจะยังทันอยู่นะครับกับการที่จะมาพูดคุยวิเคราะห์ ฟุตบอลกันเพราะว่ามี FA คัพของไทยเป็นช้าง FA คัพเตะกัน ตอนเย็นคือถามว่าเตะกันแล้วยังคือมันเริ่มเตะกันไปบางคู่แล้วครับแต่คือว่าก็จะเอาคู่ที่เตะในเวลาปกติไม่ ดึกไม่ช้าจนเกินไปมาฝากกันนะครับซึ่งก็จะมี2คู่ที่ผมนึกถึงแล้วก็อยากพูดถึงนะฮะรวมถึงคืนนี้ครับฟุตบอลถ้วยฟุตบอลอะไรต่างๆนานาเยอะไปหมดเลยนะครับฟุตบอลเดฟเบโพคาวนะครับฟุตบอล FA ครับและมีเกมของแมนยูเจอลีดซึ่งเป็นเกมที่จะแข่งขันต่อยอดเลย2เกมก็คือเตะสัปดาห์นี้วันพุธแล้วก็เตะสัปดาห์นี้วันอาทิตย์นะครับจะมาฝากกันด้วยก็ยังไงถึงตรงนี้แล้วครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันเหมือนเช่นเคยกับส่องไกลสตอรี่ท่านใดที่ติดตามอยู่แล้วครับก็อย่าลืมนะฮะว่ากดไลค์กดแชร์ไว้ท่านใดที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจทีมงานหน่อยนะครับก็วันนี้ครับมีหลายคู่เลยเดี๋ยวพูดถึงบอลไทยก่อนดีกว่าเพราะบอลไทยมันเตะเร็วนะครับบอลไทยเนี่ยคู่ที่เตะเร็วสุดคือ 5 โมงเย็นนะครับแต่เราเนี่ยจะมาพูดถึงคู่ที่เตะในเวลา 6 โมงเย็นหลักๆก็คือเชียงรายเจอเมืองทองนะครับแล้วก็ BG ปทุมเจอกับทางลำพูน วอริเออร์ซึ่งเป็นคู่ที่ ทีมจากไทยลีก1โคจรมาพบกันนะครับทั้งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทีมจากในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกโคจรมาพบกันนะครับน่าดูแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวนะครับพูดถึง2คู่นี้ก่อน ทั้ง ทีมของเชียงรายแล้วก็คู่ของ BG เนี่ยมันน่าดูมากๆเพราะอะไรเพราะว่า BG เนี่ยก็เคยคว้าแชมป์รายการนี้มาหนึ่งครั้งนะครับในยุคของ อนุรักษ์ศรีเกิดเนาะในปี 2014 ถ้าผมจำไม่ผิดนะปี 2014 ที่ BG ได้แชมป์ FA คัพนะครับขณะที่ เชียงรายก็เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยรายการนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้านับเมืองทองด้วยก็เคยเหมือนกันเป็นเทรเบิลช่วงหนึ่งของเขานะก็ถือเป็น3ทีมยักษ์ใหญ่ที่เคยคว้าแชมป์ FA คัพมาหมดแล้วก็วันนี้นะครับเชียงรายกับเมืองทองเจอกันสนุกแน่ รวมถึง BG เจอลำพูนก็ในเกมลีกที่ผ่านมาก็เห็นแล้วว่า BG เนี่ยมันระส่ำจริงๆถ้าเกิดวันนี้ไม่กระเตื้องขึ้นไม่ดีขึ้นก็แย่เหมือนกันนะครับเอาเชียงรายกับเมืองทองก่อนเชียงรายเนี่ยนะครับคือผู้เล่นเป็นแกนหลักเดิมๆหมดแล้วความเปลี่ยนแปลงในทีมก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเกมล่าสุดก็เฉือนวิววิวมานะครับก็ผมว่าเชียงรายน่าจะไม่กล้าผีผามในการปรับ rotate นักเตะเยอะเท่าไหร่คือถามว่าเชียงรายเนี่ย rotate กับไม่ rotate เนี่ยคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าหนึ่งคือพวกเขาเนี่ย สลับผู้เล่นกันอยู่แล้วผู้เล่นชุด1ชุด2เนี่ยแทบจะไม่ต่างกันในแง่ของคุณภาพแล้วก็การลงสนามบางคนเนี่ยลงสนามในนามทีมชุด1เนี่ย ไม่ได้ลงตัวจริงเป็นหลักหรือว่าลงตัวจริงก็ลงไม่เต็มเกมนะครับกลับกันเนี่ยชุด2ก็มี match play เป็น minute เนี่ยที่เยอะเพราะว่าเปลี่ยนลงมาตั้งแต่ช่วงประมาณ60นาทีก็ลงมาแล้วทำให้แบบความ เขาเรียกว่า latency อ่ะความสม่ำเสมอเนี่ยมันไม่ต่างกันเยอะนะครับของทีมเชียงรายกลับกันเมืองทองครับเมืองทองคือเมืองทองเนี่ย ผู้เล่นหลายคนเนี่ย ที่เป็นสำรองเนี่ยก็ไม่ค่อยเล่นเลยครับซึ่งผมว่าเกมนี้ถ้าจะมองในแง่ของการ rotate ผู้เล่นเนี่ย ซ้ำร้ายเนี่ยเมืองทอง rotate แล้วทีมจะระส่ำมากกว่าด้วยซ้ำนะครับก็ผมว่าเกมที่ผมเชียร์เชียงรายนะครับที่จะเข้าสู่รอบต่อไปได้แม้ว่าเมืองทองเนี่ย เอาตามศักยภาพตอนนี้เริ่มดีขึ้นนะครับทั้งในรายของเวเลนพ็อปกลับมาดูดีเลยลูคัสโฮชาพอพ็อปกลับมาเหมือนแม่งมีชีวิตชีวามากขึ้นน่ะแม่งดูสดชื่นขึ้นน่ะนะครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นมากมายจะขาดไปคนหนึ่งคือซาดอมิซาเยฟที่ยังไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ซึ่งผมว่ามิซาเยฟเนี่ยน่า จะลงเกมนี้เพื่อต้องการเรียกความมั่นใจเพิ่มเติมนะครับผมก็มองว่าเกมนี้เอาท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมเชียร์เชียงรายมากกว่านะครับผมว่าเชียงรายน่าจะสามารถเอาชนะได้กับเกมในบ้านที่เล่นด้วยนะครับอ่ะนั่นคือคู่แรกคู่2ครับโอ้โหนี่พูดมาคู่เดียวมันเกือบ5นาทีแล้ว <laughs> อีกคู่ครับเป็น BG เจอกับลำพูนนะครับเกมนี้ผมไม่มองอะไรอื่นเลยนอกจากว่าลำพูนเนี่ย shape ทีมน่าสนใจแม้ว่าแพ้ชลบุรีมาก็ตามแต่ shape ทีมถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ดูมีอะไรมากขึ้นกับผู้เล่นที่มีอยู่ในมือของอเล็กซานเดรกาม่า ตัวบนเนี่ย มีแต่ผู้เล่นที่มีความเร็วนะครับคือจี๊ดไปจี๊ดมาได้หมดเลยส่วน BG ครับบทเรียนจากเกมแพ้บุรีรัมย์เนี่ยชัดเจนเลยว่า ขนาดทีมเนี่ยใหญ่จริงแต่การเลือกใช้ผู้เล่นการวางแผนวางหมากมันไม่เหมือนเดิมเกมนี้ผมเชียร์ BG แหละเพราะว่าอย่างนั้นก็คือแม้ว่าบอลลีกจะอันดับตารางมันผ่านไปไกลแล้วแต่บอลถ้วยน่าจะเอาแถมเล่นในสนาม ของตัวเองด้วยที่ BG Stadium เนี่ยผมว่าน่าจะไม่น่าพลาดอะไรผมเชียร์ไปที่ BG แบบเต็มข้อนะครับน่าจะสามารถสร้างความแตกต่างได้เยอะกับเกมนี้นักเตะที่อาจจะไม่ค่อยได้ลงหรือว่าอย่างอิกซานอิเลฟานเนี่ยที่ลงมาเล่นช่วงครึ่งหลังเนี่ยน่าจะได้โอกาสเคาะสนิมมากขึ้นนะครับเพราะว่าเจ็บไปนานเนาะก็น่าจะ ได้ลงเล่นในแมตช์นี้แหละผมเชียร์ BG ว่ะเกมนี้ไม่น่าพลาดครับนั่นคือบอลไทยครับไปดูที่บอลอื่นบ้าง bochum กับ borussia dortmund นะครับก็เป็นฟุตบอล DFB Pokal ที่เตะกันในวันนี้นะครับเตะดึกหน่อย ประมาณ 02:45 น.ครับก็แฮนดิแคปเยอะไปเปล่าไม่รู้อะผมว่ามันเยอะไปอะแม้ว่า bochum จะเป็นทีมที่อ่อนต่อยมากๆในลีกตอนนี้คือเขาเล่นในบุนเดสลีกาเบแล้วแบบฟอร์มเหี้ยมากอะแต่ผมก็ยังคิดว่า ดูทรงดูเหลี่ยมดูไฟแล้วผมว่าไม่น่าจะแพ้กันเยอะขนาดนี้นะครับในรายของไอ้เจ้านั่นนะเจ้า Bochum อ่ะผมว่าน่าจะแพ้ไม่เยอะ จบที่ 1-0 แล้วกันไม่ก็ 2-1 เชียร์ให้ borussia dortmund ชนะแต่ชนะแบบไม่ขาดลอยนะครับก็แฮนดิแคปมาแบบนี้คุณจะเชียร์ทีมไหนก็เรื่องของคุณเนาะ <laughs> ส่วนฟุตบอลอีกรายการหนึ่งครับก็จะเป็นฟุตบอล รายการ อย่าง FA ครับซันเดอร์แลนด์เจอฟูแล่มนะครับก็ ซันเดอร์แลนด์เนี่ยเป็นตัว A อยู่ในฟุตบอลลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอันดับอาจจะไม่ได้อยู่อันดับ top 6 แต่ก็ถือว่าขนาดทีมใช้ได้ครับได้โจเกลฮาสไปเป็นศูนย์หน้ายืมตัวจากลีดส์มาก็คิดว่าอาจจะสามารถใช้งานได้นะครับคนอื่นๆก็คร่าวๆประมาณนี้แต่ฟูแล่มเนี่ยสิครับผมว่าฟูแล่มก็แข็งแกร่งไม่แพ้กันนะฟูแล่มอ่ะถือว่าทีมก็มีขนาดที่น่าสนใจด้วยอ่ะเกมนี้ผมเชียร์ฟูแล่มนะครับตอนนี้ลีกในฟอร์มในลีกกำลังมาเลยไปชนะเชลซี ไม่แพ้เชลซี2เกมเลยก็ถือว่าน่าสนใจผมเชียร์ไปที่ ฟูแล่มละกันนะครับอ่ะสุดท้ายมาที่คู่ที่ผมจะพูดถึงเยอะหน่อยคือแมนยูกับลีดส์นะครับ แมนยูกับลีดส์ก็เกมนี้แมนยูไม่มีคาเซมิโร่นะครับก็รับใช้ทดแบน2เกมเลยนะครับในเกมเจอลีดส์ก็คือว่าเจอลีดส์2เกมนี้จะไม่มีคาเซมิโร่แล้วก็เกมอีก1เกมที่โดนแบนกลับมาเจอบาร์ซ่าพอดีมั้งนะครับ ก็ไม่มี คาเซมิโร่ก็ยังมีมาเซลซาบิเซอร์ที่ลงสนามไปแล้วอาจจะได้ลงสนามมา เต็มเกมเลยเพื่อจะได้ลองปรับ speed บอลกับบอลอังกฤษ ผมว่าซาบิเซอร์ลงนะครับส่วน อื่นๆนะครับก็น่าจะมีมากมาย ก็ตัวรุกเนาะผมว่าเฟร็ดลงผมเดา ผมไม่รู้ว่าเฟร็ดเป็นยังไงบ้างผมเดานะผมไม่ได้ติดตามข่าวไม่ได้เช็คเลยผมคิดว่าเฟร็ดลงแล้วก็แนวรุกนะครับอันโตนี่ลงผมว่าลง น่าจะได้ลงมา เรียกความมั่นใจต่อกองหน้าก็ลุ้นว่าจะเป็นใครแต่ผมเชื่อว่าเป็น ใครดีวะผมว่าเบคฮอสแหละคงต้องให้เบคฮอสลงเหรอว่าเฮียเบคฮอสมึงแม่งยังสร้างความแตกต่างไม่ได้เลยเฮียว่าเบคฮอสน่าจะลงนะครับก็ประมาณนี้ส่วนลีสครับลีส ดูจะมีปัญหามากกว่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงโค้ชนะครับเป็นตัวเจสซี่มาร์ทโดนปลดไปแล้วครับฟอร์มก็กำลังคือเหมือนจะกลับมาดีนะแต่ไม่ดีเท่าไหร่ก็เจ๊งชัยเหมือนเดิมเกมล่าสุดแพ้ฟอเรสต์เด้งเลยนะครับแพ้ 0-1 ก็กระจายเลยซึ่งก็คิดว่า นัดนี้นะครับ ลีสเองที่เป็นกุนซือขัดตาทัพเนี่ยคริสอาร์มาสเนี่ยน่าจะ ไม่มีอะไรให้เล่นเยอะพวกเล่นก็มีแค่นี้ผมว่า ใส่แมนยูขาดกระจุยขาดวิ่นแน่นอนนี่เชียร์แมนยูขาดใจเลยไม่ได้เข้าข้างไม่ได้เอ็นเอียงว่าแมนยูทำได้ชนะเต็มที่แน่นอนนะครับอ่ะประมาณนี้พอฝากกดไลค์กดแชร์ส่องไกลสตอรี่ด้วยครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมาว่ากันใหม่ วันพรุ่งนี้ก็มีบอลนะมี FA ครับเหมือนกันแล้วก็มีอีกหลายลีกเลยเดี๋ยวมาคุยต่อพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ